สวัสดีครับ เย้ สวัสดีทักทายกันเลยครับยามเช้าลัคกี้ของเรา นะครับ ก็ วันนี้นะครับไปกับพี่โดโด้สองคนนะครับไปไหนกันเอ่ย ไปไหนลูก ก็จะไปใช้ชีวิตในป่านะครับหัดให้พี่โดโด้หัดให้น้องลัคกี้ใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ ตอนนี้ก็ หลังจากที่ฝึกเช้าๆก็ฝึกเต้นฝึก อ่า นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ ก็ ท่านผู้ชม ท่านใด นะครับที่อยากจะ ชมน้องลัคกี้เต้นนะครับใจเย็นๆครับงานช้างนี้เริ่มตั้งแต่วันที่เก้าธันวานะครับ ถ้าทันนะครับเจอแน่นอน นะครับ โอ้เดินอยู่เลยครับ โอ้ยลูก เดินอยู่ไปหาพี่โดโด้เลย โอ้ย ไปแล้วนะครับ มา โอ้ไม่มีกล้วยหรอก ไป ก็จะไปฝึกใช้ชีวิตในป่า นะครับ มาอยู่แต่ในบ้านก็ไม่ค่อยดี นะครับให้เล่นดินถูต้นไม้ถูอะไรบ้างครับ ดูครับมุ่งหน้าเข้ามาคอมเมนต์มากเลยครับผม ไปครับผม ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้มาผูก ที่ป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ พ่อควานก็ได้กลับไปเอาเกี่ยวกับพวก อาหารให้กับน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยหญ้านะครับ มาให้น้องได้ยืนกินนะครับตอนนี้ เราก็จะผูกน้องไว้ข้างๆพี่โดโด้นะครับให้พี่โดโด้เป็นพี่เลี้ยง ในการใช้ชีวิตในป่านะครับพ่อควานก็จะนั่งดูเป็นระยะแล้วก็เฝ้ามาดูเรื่อยๆนะครับ ก็เราจะสอนให้น้องเขา ใช้ชีวิตในป่านะครับจะได้ไม่กลัวไม่ตื่นนะครับอนาคตถ้าเราไปนู่นไปนี่นะครับ นะครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นพี่โดโด้นะครับ พี่โดโด้ก็จะคอยอยู่ข้างๆนะครับ นี่ครับ สุดแล้วนะครับโซ่ก็จะอยู่แค่นี้นะครับ พี่โดโด้ก็จะคอยอยู่ข้างๆ คอยดูน้องข้างๆครับน้องก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้พี่โดโด้สอนการใช้ชีวิต นะครับว่า เวลาอยู่ในป่าต้องทำยังไงนะครับ เขาก็ให้พี่โดโด้เปรียบเสมือนพี่เลี้ยงไปเลยนะครับดูครับ ถ้ายืนถูต้นไม้แบบนี้แสดงว่า ก็ไม่ค่อยตื่นตระหนกอะไรมากมายนะครับเนาะ ก็เราเลี้ยงช้างก็พยายามอย่าให้น้องเขาติดหลักนะครับ พยายามออกมาใช้ชีวิตนะครับในป่าบ้างนะครับจะได้เรียนรู้นะครับพอโตไป จะได้ไม่ตื่นไม่กลัวนะครับเนาะ จะได้ไม่ตื่นไม่กลัวนะครับ นี่นะพี่โดโด้ก็จะยืนข้าง แล้วก็ผูกให้ไม่ถึงกันนะครับ ให้แต่ ยังดูช่วยเหลือกันนิดๆหน่อยๆนะครับ เออ โอ้ย เป็นมั้ย อันนี้พี่โดโด้นะครับ อยู่ในป่านี่ใหญ่เลยครับเหมือนช้างป่าเลย นะครับ นะครับตรงนี้ก็จะเงียบนะครับ เงียบหน่อยเนาะเพราะว่า เราก็พยายามที่จะให้น้องช้างนะครับออกเป็นวัน วันนี้ก็จะขึ้นมาไกลเริ่มไกลหน่อยนะครับเป็นวันแรกนะครับ คอยออกนะครับให้กับน้องๆ เพราะว่า นี่ครับ ยืนกินต้นกล้วยนะครับพ่อควานก็จะมาดูเป็นระยะนะครับ ให้น้องลักกี้กับพี่โดโด้นะครับให้พี่ได้สอนน้องนะครับการใช้ชีวิตอยู่ในป่า นะครับว่าเป็นยังไงนะครับเนาะการอยู่คนเดียวนะครับเป็นยังไงนะครับเพราะว่าน้องช้างมันห่างช้างใหญ่ไม่ได้หรอกครับช้างเล็กนะครับเพราะว่า ถ้าน้องซึมเศร้าหรือขี้ระหวาดขี้กลัวปุ๊บเนี่ยจะเกิด โรคภาวะแทรกซ้อนทันทีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพาน้อง ออกมาเดินเล่นนะครับ ออกมาเดินเล่นมาใช้ชีวิตให้ช้างต่อช้างสอนกันนะครับใช้ชีวิตอยู่ในป่าเป็นยังไง นะครับนี่นะครับตอนนี้ บรรยากาศในป่าก็เงียบนะครับ ดูครับท่านผู้ชม เงียบไหมครับ เงียบสงัดนะครับเพราะว่าแดดก็ออกนะครับเพราะอยู่แถวนี้เนี่ยยังไงก็ร่มล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ร่มล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ร่มนะครับ เวลาเราพาเดินไปไหนไปไหนก็น้องเขาก็ยังไม่เกิดอาการกลัวนะครับ เสียงนกเสียงกานะครับก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ในป่าว่าเออ ครั้งหนึ่งเราเคย นะครับผมก็จะสอนช้างอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยลักกี้โตไปนะครับ ก็จะสามารถมาผูกในป่าได้ไม่กลัวไม่อะไรนะครับ อืม พี่โดโด้ก็อยากกินด้วย นะครับเนื่องจาก <laughs> ลักกี้นี่ คือหาอาหารกินไม่เป็นอยู่แล้วนะครับในป่าเราก็ต้องนำอาหารมาให้ ส่วนพี่โดโด้นี่กินหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นเต็งนะครับต้นโมกน้ำโมกนะครับ เถาวัลย์นะครับหากินได้แน่นอนไม่ต้องกลัวครับ ดูครับเป็นตัวอย่างครับดึงแล้วครับ เงียบครับเงียบสงัดจริงๆครับผม บรรยากาศเนาะ เราก็ปลูกไม่ไม่ไม่สูงไม่เยอะนะครับปลูกนิดเดียว พ่อควานก็จะปลูกนิดเดียว ขอให้น้องได้ เพราะว่าถ้าผูกยาวนี่ครับเหตุผลที่ไม่ผูกยาวนะครับผูกผูกไปนี่ เขาก็จะ ไปเกี่ยวต้นไม้ต้นนู้นต้นนี้ก็จะจำนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาที่โล่งๆนะครับแบบนี้เราก็ผูกไม่ให้ น้องได้ไอ้ไอ้ยาวเกินไปนะครับถ้ายาวเกินไปเดี๋ยว จะพันต้นไม้นะครับ ยังไงโด หืม ไงลูก หืม เพื่อนไม่อยู่นะครับเนาะ ปกติอยู่ซับมงคลซับมงคลไม่อยู่ลูก ช้างก็จะรู้อัตโนมัติของเขาเองนะครับเนาะ พ่อควานก็จะแวะเอาอาหารมาให้เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ กินอะไร ก็ถ้าดูสถานการณ์ดีแล้วก็เอามาผูกนะครับ ถ้าอาการไม่ดีเราก็ไม่ได้ออกมาครับ วันนี้ก็อารมณ์น่าจะดีหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในช่วงฤดูตกมันนะครับทั้งสอง ฤดูตกมันนะครับเนาะ อยู่ในช่วงฤดูตกมันเลยก็ต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ว่ายังไงสาวน้อย อยู่นี่แหละนะจะได้เก่งนะครับอยู่แล้วก็เล่นดินเนี่ยเอาดินขึ้นหลังแล้วก็ถูต้นไม้ลูก เนื้อหนังก็จะได้ดี เนาะจะได้ไม่มีหมัดมีเหา ถูไปเรื่อยๆเออเออนั่นแหละถูแบบนั้นแหละ เออนั่นแหละถูแบบนั้นแหละ เออนะอยู่ที่บ้านไม่สนุกหรอกลูกร้อนอากาศร้อนด้วยทีนี้ก็อากาศเย็นเออถูไป ถูอย่างนั้นลูกอืม นี่ครับก็อย่างนี้นะครับนี่ธรรมชาติ นะครับเขาก็จะได้ไม่เครียดด้วยนะครับเนาะแล้วก็ โรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่ตามมานะครับ อืมก็ยัง พี่โดของเราก็จะกินอย่างเดียวเลย พี่โดดูน้องด้วยนะ รู้ไหม ดูน้องด้วยนะลูกเดี๋ยวพ่อมา ก็ฝึกให้น้องช่วยน้องอย่ารังแกน้องอยู่กับน้อง เดี๋ยวพ่อจะเอาย่ามให้เรื่อยๆเนาะ กินอะไร กินใบกล้วย เอากิน กินใบกล้วยด้วยนะครับ นี่ครับก็จะไปถูต้นไม้ครับขึ้นป่าขึ้นเข้าไปแล้วก็ถูเล่นดินนะครับ ดินนี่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 เอาดินขึ้นหลังนะครับ คันเขาจะได้ถูนะครับ ทีนี้ขี้ใครที่ติดกับช้างก็จะหลุดหมดแล้วครับทีนี้ ผูกยาวไม่ได้ครับถ้าเขาเดินไปทางนู้นวนมาอีกที่หนึ่งนี่โอ้แย่เลย นะครับถ้าไปเดินไปอีกที่หนึ่งกลับมาอีกที่หนึ่งก็พันเลยนะครับไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องผูกสั้นๆนะครับผูกยาวไม่ได้ ขี่ถอยมาลูกไปทำไมนำติดออกไม่ได้มา ถอยมา อันนี้ มาเรียกมา เข้าไปถูครับดู ดูท่านผู้ชม ดูครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านครับผม เข้าไปถู <laughs> ดู ถอยลูกถอย เออ พี่โดโด้ขโมยกินหญ้าเองหมดแล้ว ถูเล่นนะครับตามธรรมชาติตามเด็กไปนะครับนี่ ก็อยู่ข้างๆกันนะครับ ก็ควานก็จะแวะมาดูบ่อยๆนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่นะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพลายทรัพย์มงคลซีโดโดโดนะครับตราบใดที่เขายัง ไม่หวงสิทธิ์ในชื่อทรัพย์มงคลเราก็จะใช้ช่องทรัพย์มงคลต่อไปนะครับ ฝากพ่อแม่แม่ไว้กับโอกาสนี้ด้วยนะครับเนาะ ก็วันนี้เป็นวันพระนะครับเนาะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะร่มเย็นนะครับมีเงินมีทองใช้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับเนาะ นะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงทั้งหลายทั้งปวงเลยนะครับอุ๊กินต้นอะไรนะ ดูครับกินเป็นด้วยครับโอ้ สำหรับคลิปนี้พ่อควานก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกับ อี พี ใหม่คลิปใหม่หน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ